ลั่นลั่นดันทุกเกียร์อีกแล้วนะครับ กับ สี่ ประตูยกสูง แอล ที นะครับ หล่อๆกันแบบนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้นะครับ จากโชว์รูม chevrolet สาขารัตนาธิเบศนะฮะ วันนี้ผมจะพาไปชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ กับคันข้างหลังนี้นะครับ Colorado นะครับ C Cab แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด เป็นตัวยกสูงนะครับ คันนี้จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมว่าแต่งอะไรกันมาบ้างนะครับ ว่ายัดของกันมามากแค่ไหนนะฮะ ไปชมกันได้เลยฮะ สวัสดีครับ เราพามาชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า Colorado C Cab แอล ที แซด เจ็ดสิบเอ็ด คือตัวยกสูงนะครับ คันนี้นะครับ จัดเต็มเลยทีเดียวนะฮะ อันดับแรกมาดูที่ล้อแม็กกับยางนะฮะ นี่ครับ อาร์ อี สามสิบ นะครับ ลงยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ เป็นยาง Hero อาร์ หนึ่ง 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 นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เป็นขอบขาวนะครับ รุ่นนี้นะ อ่า ใส่รับล้อสีแดงรับกับปั๊มดิสเบรกสีแดงสวยๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะฮะ อ่า เรามาดูกันข้างหลังนะฮะ ว่ารับกันมากแค่ไหนนะฮะ นี่ครับ น็อตล้อสีแดงนะฮะ ดุมสีดำ ดูลายยางครับ Hero อาร์ หนึ่ง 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 นะ แบบนี้เลยนะฮะ อ่า นี่ครับ ดูดูลายยางนะครับ ลายยางสปอตนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม สวยๆสปอตแบบนี้นะฮะ อ่า เรามาดูกันถึงข้างหลังนะฮะ นี่ครับ เส้นสายลายประตูของเราเท่ๆนะครับ กับรหัส แซด เจ็ดสิบเอ็ด นี่คือรหัสตัวยกสูงนะครับ เป็น Colorado แซด เจ็ดสิบเอ็ด ตัวยกสูงนะ จากยางแล้วนะฮะ เรามาถึงฝั่งท้ายนะครับ มีแผ่นปิดท้ายให้มาแล้วนะฮะ พร้อมค้ำหลบป้ายทะเบียน และท่อเดินเลสทั้งเส้นนะฮะ ตั้งแต่คอมาเลยนะครับ แบบนี้เลย เสียงเท่ๆแบบนี้นะฮะ อ่า รหัส แอล ที นะครับ ตัวนี้ตัวยกสูง แอล ที เนี่ย มี เอ บี เอส ให้มาแล้วนะครับ พร้อมโลโก้สีดำเท่ๆดุๆแบบนี้นะ เครื่องยนต์ดูราแม็กดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับผม เท่ๆแบบนี้นะ อ่า ผมจะพามาชมด้านในนะครับ คันนี้ยัดของกันมาเต็มที่เลยนะฮะ หล่อๆกันแบบนี้ไปเลยนะครับผม บอกได้คำเดียวว่ายัดของกันมาเต็มที่จริงๆนะฮะ กับพิเศษหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับจากโชว์รูมของเรานะครับ chevrolet สาขารัตนาธิเบศนะครับ นิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ผมพาไปชมด้านในนะครับ ว่ายัดอะไรกันมาบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับนี่ครับเปิดมานะครับ เจอ Defi แล้วนะครับ Defi ตัวนี้นะครับ เราสามารถต่อจริงได้นะครับ รุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ใส่ Defi มาแล้วนะฮะเป็นรหัส แอล ที มีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแอร์ไม่ใช่ออโต้นะครับ รุ่น แอล ที ไม่ใช่ออโต้นะ เป็นเกียร์หก speed นะครับ อ่า นี่ครับ มีสวิตช์ลงทางลาดชันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ และตัวนี้เป็น traction control นะครับ การลื่นไถลนะครับผม ในรุ่นรหัส แอล ที ตัวนี้เราให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ใช้ใช้นิ้วเดียวนะครับ ก็สามารถบิดพวงมาลัยได้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ เบามากเลยนะฮะ และนี่เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า และสวยๆหล่อๆเท่ๆนี่ครับ เบาะแดงครับ เป็นเบาะแดงบายนะครับผม นี่ครับ สีเทาสวยๆแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ ลองดูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะแดงบายนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดกระจกนิดนึงนะครับ หล่อๆกันแบบนี้เท่ๆแบบนี้นะครับ เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับ นี่ครับสวยๆไหมครับ เท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับ กับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งล้อทั้งท่อทั้ง Defi นะครับผมแบบนี้ไปเลย ผมนะครับเอ็ดดี้นะครับ จากโชว์รูม chevrolet สาขารัตนาธิเบศนะครับ Facebook Fanpage นะครับผม อ่าเดี๋ยว Facebook Fanpage นะ Number one Chevrolet Promotion by Eddie นะครับ และอีกหนึ่ง Facebook Fanpage ของผมนะครับ เช็คโปรโมชั่น Chevrolet Number one นะครับ และเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับผม ลูกค้าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนแบบไหนนะครับ สีไหนบอกมาได้เลยนะครับ ผมจะรีวิวให้ชมนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละสีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ อ่า คันนี้หล่อเท่นะครับ ยกสูงยังแอบเท่นะครับผม